Zeekr 009 นะคะ เรามาดูในเล้งของรถตู้ละกัน ถ้าใครที่กำลังมองหาสนใจรถตู้นะคะ เรากำลังที่จะตัดสินใจอยู่ว่าเราจะซื้อแบรนด์ไหนนะคะ ที่เหมาะกับสำหรับครอบครัวเรานะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ภายใน Zeekr 009 นะคะ เรามาดูในเล้งของรถตู้ละกัน ถ้าใครที่กำลังมองหาสนใจรถตู้นะคะ เรากำลังที่จะตัดสินใจอยู่ว่าเราจะซื้อแบรนด์ไหนนะคะ ที่เหมาะกับสำหรับครอบครัวเรานะคะ ซึ่งตัว Zeekr เนี่ย แม่ก็ลองไป test drive มาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเบาะมันนุ่ม ข้างหลังนั่งสบาย แล้วก็รถเนี่ยมันจะดูใหญ่นิดนึง มันจะกว้าง นะคะ ทั้งตัวรถแล้วก็ภายในก็ดูกว้างเหมือนกันนะคะ แต่แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ละคนชอบไหมเอ่ยว่า อย่างตัวเนี้ยเบาะมันนิ่ม ข้างหลังก็นั่งสบาย แล้วก็ข้อดีข้างหลังก็จะมี ISOFIX ทั้งสองเบาะเลยนะคะ ด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีรุ่นที่มีออกมาตรงกลางรุ่น 3,99,000 บาท ก็คือสามารถเดินเข้าออกได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ข้อเสียก็คือ ข้างหลังเก็บของได้น้อย เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดก็เก็บของได้ไม่เยอะ ซึ่งบ้านเราของเยอะมาก บ้านเรา ของเยอะมาก มันไม่ได้จุใจเท่าไหร่ขนไม่หมดจ้ะนะ แล้วก็สามารถพับเบาะเก็บได้ไหมเก็บได้ แต่เก็บไม่หมด ไม่เหมือน XPeng เดี๋ยวเราจะพาไปดู XPeng ว่าภายในเขาเป็นยังไงบ้างนะ เรามาเปรียบเทียบกัน ถ้าเป็นรถไฟฟ้าตอนนี้แม่ดูไว้2รุ่น ระหว่างตัว Zeekr 009 กับ xpeng X9 นะคะ ไปดูกัน ตอนนี้เรามาอยู่ XPeng แล้วนะคะ ซึ่งเราเล็งไว้เป็นรุ่น X9 นะคะ ซึ่งมันแตกต่างกับทั่วไปยังไง เดี๋ยวเรามาเทียบกันดู แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องเซลนะคะ สาขาราชพฤกษ์ค่ะ น้องแนะนำเลยว่าของเราอะตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่ รุ่นนี้ก็คือ 2499 นะคะ เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งตัวนี้ข้อดีของแบรนด์อื่นๆเนี่ยแม่ชอบนะ ส่วนตัวทำการบ้านมาแล้ว เอ้ยเซลไม่ต้องพูดอะไรเลย
เออ
นะ ตัวนี้วงเลี้ยวมันแคบกว่า มันลงเลี้ยวมันเลี้ยวทั้งหมด4ล้อ เมื่อเทียบกับ Zeekr 009 เนาะ Zeekr มันดูใหญ่ แล้วเวลาคุณเข้าเวลาขึ้นที่จอดรถอยู่ในเมืองอย่างเงี้ย ขึ้นข้างบนเงี้ย มันเลี้ยววงเลี้ยวมันกว้างไง แต่ถ้าเป็น XPeng ตัวนี้นะคะ มันวงเลี้ยวมันแคบ แล้วก็ มันเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา มันไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
ปึ๊บ เปิดนี้นะ แล้วก็ดึง นี่ มาดูด้านในด้านใน นี่ผู้หญิงอย่างเราขับได้สบายค่ะ นั่งปึ๊บ เออไปข้างหน้าค่ะค่อยๆเคลื่อนนะคะ เซลจ้าไม่ทำหน้าที่เลยนะจ๊ะอธิบายจ้ะว่าฟังก์ชันของเราเป็นยังไงบ้าง
<laughs> บอกว่าพี่อธิบายได้ครบครันหมดเลยค่ะ <laughs> อันนี้นะคะตัวเบาะของเรานะคะจะสามารถปรับลมเย็นลมร้อนได้แล้วก็สามารถปรับเบาะนวดได้ทั้ง4ตำแหน่งเลยค่ะ แล้วก็สามารถ ปรับตัวดันหลังตัวนี้ลัมบ้าได้4ทิศทาง
อันนี้รุ่น2499ก็เป็นเบาะหนังเป็นอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเบาะอะไรนะคะ
เป็นหนังสังเคราะห์ค่ะ
หนังสังเคราะห์ก็จะไม่เหมือนตัวรุ่นท็อปก็จะเป็นป้า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะตัวนั้นจะเป็น Nappa ค่ะแล้วก็จะมีตัว wireless ชาร์จ ได้ตรงนี้ข้างหน้า2จุดแล้วก็ข้างหลังอีก2จุดค่ะ ชาร์จได้
ชาร์จไม่ต้องเปิด
วัตต์เลย
เฮ้ยไม่ต้องเปิด เคสเลยนะคะคุณ เฮ้ยมันชาร์จได้จริงว่ะ
ชาร์จได้เลยค่ะวางแล้วชาร์จได้เลยแล้วก็มี
เออ
ลมเย็นเป่าด้วยเผื่อแบบว่าโทรศัพท์ร้อนอย่างนั้นอืม
คือเลิศปุ่มเปิ่มก็ดีนะ มันก็รู้สึกแบบว่า
พวงมาลัยกระชับมือ
เราไม่มีคนขับรถเนาะเรายังแบบไม่มีนะเราขับเองรู้สึกแบบว่าก็ขับกันในครอบครัวก็โอเคนะแม่ชอบนะส่วนตัว XPeng ดูสปอร์ต look แบบสปอร์ตดูแบบมันก็กึ่งๆอะ
ใช่ค่ะจะไม่ได้เป็นรถตู้จ๋าจะเป็นเรียกว่า MPV เป็นคูเป้ค่ะสไตล์สปอร์ต
แอร์ปรับยังไงจ๊ะ
จากนี่เลยค่ะ ตรงปุ่ม นี้ เนี่ยค่ะ
โอ้ ไปทางนี้ยังไง
อันนี้มันยังตั้งเป็นอิสระได้ค่ะกดตรงปุ่มอิสระค่ะ อืม ตรงช่องแอร์
เย็นฉ่ำๆว่ะ เย็นมากเลยลมมาเลยอ่ะ ปรับเปิบอิสระได้เลยแต่ประทับใจนะไม่ต้องถอดเคสชาร์จได้เลยจ้ะ เออดีนะ ดูอันนี้อ๋อแต่ข้อเสียนะคะคือ มันไม่ได้ปรับขึ้นลงตรงนี้ได้นะมันมีอย่างเงี้ย เราก็ต้องลองเนาะเหมือนเราเปรียบเสมือนบาดคอ
บาดคอนิดนึง
ใช่ ฝากชาร์จแป๊บนะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน ยกขา
อันนี้จะมีเบาะ Zero Gravity นะคะ ก็คือเราสามารถกดแค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วเบาะจะปรับ
ที่นั่งแถวที่สองกำลังเข้าสู่โหมดปรับ
ให้เราอัตโนมัติเลย
Zero Gravity ที่นั่งแถวที่สองกำลังเข้าสู่โหมดปรับ Zero Gravity
ดีไหมคะ <laughs> แล้วก็ถ้าเราเคลื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กดแค่ตัวนี้ตัวเดียว มันก็จะปรับมาเป็น เบาะนั่งปกติ ระวังหลังนะคะ
ไม่พอเราเอนปุ๊บนะไอตัวที่นวดอะมันทิ้งน้ำหนักพอดี
ใช่
อันนี้ก็รู้สึกดีแบบเบาๆนะมันไม่ได้หนักมากนวดมันไม่ได้หนักมาก
ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ
แบบขึ้น
แล้วก็มีแอร์มีแอร์ปรับตรงนี้ได้นะคะ แอร์จะออกตรงนี้ด้านบนตรงนี้เลยค่ะหมดเลย
อืมโบราณ
แล้วก็มี
อันนี้คือจริงๆชอบ
ambient light ค่ะรอบค่ะ
เปลี่ยนสีได้ไหมคะ
เปลี่ยนได้ค่ะ เปลี่ยนได้แบบ RGB เลยก็คือ เลือกได้ทุกสีเลยตามที่เรานึกออกเลย เพราะว่ามันเลือกได้ทั้งหมด 250 สีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้เย็น สามารถปรับเย็นสุดได้0องศา อันนี้ปิดอยู่ค่ะ <laughs> 0องศาถึง 20 องศาเป็นตู้เย็นได้ แล้วก็ปรับร้อนได้ 30ถึง50 องศาค่ะ
เนาะแบบคอแห้งๆก็หยิบมากินได้
นี้ก็เผื่อเราแบบทานนู่นนี่นั่น หรือว่าจะแบบวาง iPad วางโน้ตบุ๊กเล่นได้ค่ะ ตัวทีวีตัวนี้เป็น touch screen นะคะ
จอใหญ่จริง
จอใหญ่มาก แล้วก็สามารถ touch screen ได้หรือว่าใช้รีโมทควบคุมได้
รีโมท รีโมทอยู่ไหนไม่รู้
รีโมทเอาไว้ไม่ได้ค่ะ หายแน่นอน <laughs>
ไอเสียงนี้มี auto ได้ไหม
ตรงนี้นะคะ
เสียงของรีโมท เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มีทุกรุ่นใช่ไหมคะ
มีทุกค่ะ
เปิดทีวีให้ลูกดูอย่างเงี้ยใน YouTube
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเน็ตไม่มีอยู่
นวดสีบอกนะจ๊ะ
ไปดูข้างหลังกันไหมคะ
ไปดูกันค่ะ
ตามไป
เป็นออโต้มันเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากที่เราไม่มีแรงดึงนะคะ มันเหมาะมากค่ะ แล้วมันเปื้อนง่ายไหมคะ
ไม่นะคะ แบบว่าใช้เนี่ยเอามาแบบว่าเป็นตัว test drive ด้วย เอามาเป็นตัวโชว์ด้วย พี่เห็นเปื้อนไหมคะ ไม่มี ไม่ดูดสีกางเกง
ดูอลังการเนาะ เก็บของอันนี้ก็เก็บกระเป๋าได้เยอะนะ พอเอานี้ขึ้นไปแล้วเนาะ วางซ้อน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 เฮ้ยอันนี้คือแบบ ที่เราประทับใจ X9 เนี่ยคือแบบมันเก็บของเยอะอะสมมุตินะลูกเรานั่งอยู่ข้างหลังเราก็เอากระเป๋าเดินทางย่าลูกเราวางแบบพกของอะไปของเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยโอ้สบายแล้ว เที่ยวเยอะเลย และเป็นสมาชิกแอร์คอร์ด้วยป้าที่โท โอเคค่ะ สูงไปนะ หรือว่าเราเตี้ยก็ไม่รู้
มันปรับได้ค่ะ อันนี้คือ100%ถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้มันเปิดแค่ 90% 80%เราปรับได้จากข้างหน้าเลยค่ะ ว่าจะปรับตั้งได้แค่ไหน
ได้